โรงเรียนห้วยว่าวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยว่าหมู่ที่ หก ตำบลโนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่หนึ่งงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา สีประจำโรงเรียนสีม่วงขาว คำขวัญประจำโรงเรียนห้วยว่าวิทยาคม คุณธรรมนำหน้า วิชาเกื้อหนุน พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนประชาธิปไตย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุขุม ทินรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโสม่วงดอนดู ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยว่าวิทยาคม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหินฮาว คุรุประชาสรรค์ โรงเรียนพงพิญโยสอง และโรงเรียนโนนค้องวิทยาคาร
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หัวหน้าฝ่ายงาน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางปริญญพรพลหาร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ฝ่ายบริหารแผนงานและงบประมาณ นางพินรัตดาสีแก้ว ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวอัมพรทิพย์แหย่งบุตรดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางอรรถกรเชื่อคำ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
นายสมเกียรติ ไกรราช ตำแหน่งรักษาการโรงเรียนห้วยว่าวิทยาคม วิชาเอกเกษตรกลวิธาน ครูประจำชั้นม สาม หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ งานอาคารสถานที่ กิจการนักเรียน และอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นายสมพรอุปนันท์ ตำแหน่งรักษาการโรงเรียนพงพิญโยสอง วิชาเอกสาขาอุตสาหกรรมศิลป์ ครูประจำชั้นป สี่ หัวหน้าฝ่ายงานงบประมาณ และอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย
นางเนตรสายชาบุญมี ตำแหน่งรักษาการโรงเรียนหินฮาว ครุประชาสรรค์ วิชาเอกสาขาวิชาศิลปศึกษา ครูประจำชั้นอนุบาล หัวหน้าฝ่ายงานสี่กลุ่มงาน และอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย นางปริญญพรพลหาร วิชาเอกสาขาวิชาสังคมศึกษา ครูประจำชั้นม สอง หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป ผู้แทนครู กรรมการสถานศึกษา งานสัมพันธ์ชุมชน งานอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม นางพิมรัตดาสีแก้ว ปริญญาตรีสาขาวิชาการประถมศึกษาและสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ ปริญญาโทสาขาวิชาการบริหารศึกษา ครูประจำชั้นป ห้า หัวหน้าฝ่ายแผนงานและงบประมาณ นางสาวอัมพรทิพย์แหย่งบุตรดา ปริญญาตรีสาขาวิชาชีววิทยา ครูประจำชั้นม หนึ่ง หัวหน้างานบุคคล พิธีกร งานช่วยเหลือชุมชน นางอรรถกรเชื่อคำ ปริญญาตรีสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ครูประจำชั้นป หนึ่ง หัวหน้างานวิชาการ เจ้าหน้าที่ทะเบียน สคูลมิส ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี นางสาวสุดาพวงกลิ่น ปริญญาตรีสาขาวิชาการปฐมวัย ปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษา ครูประจำชั้นอนุบาล นายพิคเนศวรมิเถานันท์ ปริญญาตรีสาขาวิชาภาษาไทย ครูประจำชั้นป หก นางสาวกนิกาบุตรเอก ปริญญาตรีสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ครูประจำชั้นป หก
นายอลงกรณ์เข็มขัน ปริญญาตรีสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา ครูประจำชั้นม สอง นายวัชรวิทย์ชัยแสง ปริญญาตรีสาขาวิชาฟิสิกส์ ปริญญาโทสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา ครูประจำชั้นม สาม
นางสาววิลาสินีบัวพรหมมา ปริญญาตรีสาขาวิชาการปฐมวัย ครูประจำชั้นอนุบาล นางสาวเมษยา มิตรานนท์ ปริญญาตรีสาขาเดอะจอยดีกรี อังกฤษ ปริญญาโทหลักสูตรและการเรียนการสอน ครูประจำชั้นป ห้า นางสาวจิตรดา ถาอ่อนศรี ปริญญาตรีสาขาวิชาคณิตศาสตร์ ครูประจำชั้นป สาม นางสาวณัฐิพรไทยเมืองพล ปริญญาตรีสาขาวิชาฟิสิกส์ ครูประจำชั้นป สี่ นางสาวอันดามันพงเทพิน ปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ครูประจำชั้นม สอง นางสาวกัญญาณีแก้วคำดี ปริญญาตรีสาขาวิชาการประถมศึกษา ครูประจำชั้นป สอง
นายจักราวุธพิจารณ์โชติ ปริญญาตรีสาขาวิชาสังคมศึกษา ครูประจำชั้นป หก
นางอาภัตราค้าขึ้น วุฒิการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษ นางจีรนันท์คำมูล ปริญญาตรีสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวนิชาภาสายลาม ปริญญาตรีสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เจ้าหน้าที่ธุรการ ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ อยู่ลำดับที่ แปด ได้คะแนน เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด อยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม เอ เอ รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลครู ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพป.ขอนแก่นเขตหนึ่ง ได้แก่ การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา การแข่งขันพินิจวรรณคดี การแข่งขันประกวดมารยาทไทย การแข่งขันเวทคณิต การแข่งขันอัจฉริยภาพ การแข่งขันเขียนเรียงความ การแข่งขันโปรแกรม จี เอส พี การแข่งขันโปรแกรมนำเสนอ การแข่งขันคัดลายมือ เกียรติบัตรวิทยากรค่ายวิชาการและเกียรติบัตรอบรมต่างๆ รางวัลนักเรียน เกียรติบัตรการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนสพป.ขอนแก่นเขตหนึ่ง ได้แก่ การแข่งขันโปรแกรม จี เอส พี เด็กชายกิติพงษ์ถุงออด เด็กชายชินวุฒิ ศรีกุตตา การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา เด็กหญิงมาสยา อุทร เด็กหญิงดวงสุดา บุญธานี ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เด็กชายอมฤต สมสา การแข่งขันประกวดมารยาทไทย เด็กหญิงพันธิลาอินกันหา เด็กชายจักริน มหานาม การแข่งขันโปรแกรมนำเสนอ เด็กหญิงชลนิชาวิเศษหอม เด็กหญิงสิริการ ภูมิการี จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นอนุบาล สามสิบสี่ คน โดยใช้หลักสูตรการศึกษาแบบมอนเตสซอรี่จำนวนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อย คน จำนวนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา สี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน จำนวน สิบสอง ห้องเรียน
บริเวณโรงเรียนห้วยว่าวิทยาคม อาคารหนึ่ง สปชหนึ่งศูนย์ห้า ยี่สิบเก้า ปีพุทธศักราชที่ก่อสร้าง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อาคารสอง สปชหนึ่งศูนย์ห้า ยี่สิบเก้า ปีพุทธศักราชที่ก่อสร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ห้องผู้อำนวยการ ห้องธุรการ ห้องสมุด และห้องพยาบาล อาคารอนุบาล สปชหนึ่งศูนย์สอง ยี่สิบหก ปีพุทธศักราชที่ก่อสร้าง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อาคารเรียนระดับชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสาม ห้องสวัสดิการร้านค้า อาคารฝึกทักษะอาชีพ ประเภทสิ่งก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ สามัญ สามสามหก ปีพุทธศักราชที่ก่อสร้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ห้องเรียนการงานอาชีพ ฝึกงานช่าง ห้องคากรรม สุขาดีมีความสุข ห้องน้ำครู ห้องน้ำนักเรียนประถม ห้องน้ำนักเรียนมัธยม หอประชุม สปชสองศูนย์หก ยี่สิบหก ประเภทสิ่งก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ ปีพุทธศักราชที่ก่อสร้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สนามเด็กเล่น โรงอาหาร ห้องครัว อ่างล้างจาน พรำพิธี สนามกีฬา
กิจกรรมภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเปิดภาคเรียนและประชุมผู้ปกครอง เลือกตั้งประธานนักเรียน ค่ายวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษากลุ่มที่ เก้า บ้านฝางโซนใต้สพป.ขอนแก่นเขตหนึ่ง โครงการสิงห์อาสาสู้ภัยแล้งโดยบริษัทบุญรอดบริวรี่ จำกัด ณ สนามฟุตบอลโรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคม งานอนามัยโรงเรียน ตรวจฟันและแปรงฟันอย่างถูกวิธี รณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักในกลุ่มวัยเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันต่อต้านยาเสพติด วันงดสูบบุหรี่โลก วันสุนทรภู่ วันภาษาไทย
พิธีไหว้ครู
วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา
วันแม่แห่งชาติ เพื่อให้นักเรียนได้ระลึกถึงพระคุณแม่และแสดงออกถึงความรักความกตัญญู
ยินดีต้อนรับเปิดเทอม ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคม โรงเรียนหินฮาว คุรุประชาสรรค์ และโรงเรียนพงพิญโยสอง